ตัวแรกเลข 2 ตัวที่ 2 เลข 7 ค่ะ 27 นะคะ 27 ค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋า 27 ค่ะ ดันคอมเมนต์ขึ้นมาก่อนได้เลย ร่วมสะพานบุญกันก่อนนะคะ ร่วมสะพานบุญกันก่อนนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋า ทุกท่านคนขาที่อยู่ ณ ตรงนี้เมตตากันก่อนนะคะ คอมเมนต์ขึ้นมาให้กัน เปิดการมองเห็นให้ขึ้นมาให้กัน หนูจะได้รู้ว่าเฮ้ย ทุกท่านคนเข้ามานะ เออ ยังร่วมปฏิบัติกับเรานะ เออ ยังได้ยินหนูอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังร่วมปฏิบัติกันว่าเฮ้ย หลวงปู่ให้ทำอะไรเราก็ยังทำ เอ้ย ร่วมกันนะ หลวงปู่ให้ทำกิจกรรมอะไร หลวงปู่ให้พิมพ์อะไรเราก็พิมพ์นะ ทุกท่านคนขาเนาะ อ่ะ 27 ค่ะ ดันคอมเมนต์ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านคนล่วงหน้าด้วยที่คอมเมนต์ขึ้นมาให้กันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านคนค่ะ ที่เมตตาหนูนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะเนาะ ขอบพระคุณแล้วทุกท่านคนต้องกดขึ้นมาแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมคะคุณนะคะเนาะ เออ เอา 27 ค่ะ ตัวแรกเลข 2 เลข 2 เลข 7 นะคะ 27 นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อ่ะ ดูกันเลย เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่ 3 ไปพร้อมๆ กันนะคะ เดี๋ยวเราลุ้นตัวที่ 3 พร้อมกันจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า นะคะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่หนูให้อยู่นะตรงนี้นะ น้อยๆ ใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะ 92 97 27 นะคะ 927 น้อยๆ ใหญ่ๆ ตรงนี้นะคะเนาะ ก็ดูก่อนว่าเราชอบเหมือนกันไหม ถูกใจเหมือนกันหรือเปล่า เราชอบเหมือนกัน ถูกใจเหมือนกัน เราก็ลุยได้จ้ะ คุณแม่เกสร คุณแม่เทพกริยา คุณแม่พัฒนพร แล้วก็ทุกท่านคนด้วยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ คุณแม่แจ๋วจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะจ้า ยินดีต้อนรับท่านคนเลย วันนี้หนูรัก 0 เด่น 0 มันต้องมีให้เราเห็นละค่ะ วันเนี้ยนะคะ มันต้องมีให้เราเห็นแล้วเนาะ เออ นะคะ <laughs> จ้า รัก 0 เด่น 0 ติดกับเบิ้ล 00 นะคะ 02 03 และ 07 นะคะ 02 03 และ 07 จ้า รับชมไปพร้อมๆ กันจ้ะ พี่เจรมจ้า รัก 0 ชอบ 1 0 กับ 1 ค่ะ นะคะ 0 กับ 1 จ้ะ พี่ไบเบิลจ้า สวัสดีค่ะ พี่ภูนทรัพย์นะคะ จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่มังกรค่ะ เดี๋ยวลุ้นเลขมงคลตัวที่ 3 พร้อมๆ กันนะ ว่าเลขมงคลตัวที่ 3 เลขอะไร 0110 นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูด สายวิ่งสายรูด 0110 นะคะ อย่าลืมเจอกันวันนี้ 2 ทุ่มนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าประกาศหน้าไลฟ์แล้วนะคะ ว่า 2 ทุ่มเราเจอกันรัฐบาลไทยนะคะ มาเจอกันก่อนได้เลย 01 01 01 01 10 นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะ 1 2 นะคะ เจอกันก่อนเลยค่ะ เดินทางเข้ามาด้านในค่ะ จ้า พี่เพ็ญศรีค่ะ สวัสดีค่ะ 1213 นะคะ จ้า พี่จิรพร แล้วก็ทุกท่านคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋ายินดีต้อนรับ อ่ะ รับชมไปพร้อมๆ กัน เลขมงคลตัวที่ 3 นะคะ เลขมงคลตัวที่ 3 เลขอะไรคะ เลขอะไรจ๊ะ เลขอะไรจ๊ะ เลข 7โอ้โหวันนี้เบิ้ลหามเนาะ เบิ้ลหามนะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเบิ้ลหามนะคะ2 7 7 2 7 7ขออนุญาตกับ7เป็น1นะคะเพราะ7มี2ตัวนะขออนุญาตกับ7เป็น1ค่ะดันคอมเมนต์ขึ้นมาพร้อมกัน ก่อนดันคอมเมนต์ขึ้นมาก่อนค่ะขออนุญาตกับ7เป็น1ค่ะ2 7 7 2 7 1 2 1 1นะคะขออนุญาตกับ7เป็น1นะ2 7 7 2 1 1 2 7 1ค่ะดันคอมเมนต์ขึ้นมาเลยค่ะ2 7 7 7 1 1 2 1 7 1ค่ะอย่าลืมตัวแปลงด้วยกลับหัวกลับหาง <laughs> แปลงไปแปลงมาเบิ้ลเนิ่นเบิ้ลนี่เบิ้ลติดเบิ้ล11ไปด้วยนะคะ2 7 7 2 1 1 2 1 7ค่ะ2 7 7 7 2 2 7 7 7 1 1 2 1แล้วก็71ค่ะนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยสำหรับแนวทางวันนี้ รัก0ชอบ1นะคะที่หนูเจาะให้นะคะตรงนี้นะ19นะคะวัดใจให้0 9แล้วก็17ค่ะ นะคะ09แล้วก็17นะคะที่หนูวัดใจให้ นะคะ09แล้ว17นะคะที่หนูวัดใจให้นะคะกับทุกท่านคนนะตรงนี้นะรัก0ชอบ1มันต้องมีให้เราเห็นบ้างแหละสายวิ่งสายรุ่นวันนี้แล้วก็ที่หนูเจาะวัดใจน้อยๆใหญ่ๆเลขมงคลนะคะชอบตรงไหนโดนใจตรงไหนก็ดูกันอย่าลืมเจอกัน2 ทุ่มนะคะสำหรับรัฐบาลไทยอ่ะจดแล้วแคปค่ะ จดก่อนแคปก่อนค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าจดแล้วแคปแล้วอธิษฐานให้กับตัวเองกันก่อนนะอย่าลืมจดกันด้วยอย่าลืมจดกันด้วยอย่าลืมจดกันนะคะจดกันไว้ก่อนจดกันไว้ก่อนนะคะเนาะอ่ะจดกันเรียบร้อยแล้วอย่าลืมสีฟ้าด้านล่างตามหนูเข้ามานะคะ